สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อันนี้ก็ ชวนมากินก้อยนะครับ เป็นก้อยที่ลูกค้าสั่ง แต่ว่า ไปถึงแล้วโทร ทักแชทหา ไม่รับสายนะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ ก็ไปรอมากกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ ลูกค้าไม่ลงมา ก็ทำการกดจบงานนะครับ แล้วก็เคลมค่าอาหารเข้าไป ไม่รู้ว่าจะได้วันไหนนะครับ น่ากินอยู่ครับ เป็นก้อยจากร้านลาบอุบลนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่ง ทางใกล้เกือบถึงรัชดานะครับ ระยะทาง เจ็ด กิโลนะครับ การ เป็นไรเดอร์ ส่งอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้า ถ้าระบบแอปพลิเคชันของคุณ ยัง ไม่รัดกุมดีพอนะครับ เราก็ต้องเผชิญ สถานการณ์เฉพาะหน้าที่หลากหลาย เราก็ต้องแก้สถานการณ์ให้เป็นนะครับ ที่สำคัญที่สุด ระงับสติอารมณ์นะครับ ให้อยู่ อย่าไปซีเรียสกับมัน ไม่งั้น จะทำให้เราแก้ปัญหาปัญหา ได้ ไม่ดีพอนะครับ ล้างมือแล้วนะครับ <laughs> กินก้อยต้องกินมือ ขณะที่กินอยู่นี่ก็ มีเจ้าแมวดื้อนะครับ วิ่งชนไปชนมากัด แอบมอง แอบมอง เตรียมตัว กระโดด งับ <laughs> แซ่บ อือหือ ลูกชาย อยากโดนตีเหรอ?